สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาจากสาขาวิชาการสื่อสารมวลชน วันนี้เราจะมาเปิดโลกทัศน์ของวิชาการสื่อสารมวลชนว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
สาขาเราเป็นสาขาหลักสูตรนิเทศศาสตร์ โดยจะสอนตั้งแต่ทฤษฎียันลงมือปฏิบัติครับ วิชาปฏิบัติเราจะฝึกตั้งแต่พูดต่อหน้ากล้อง
และเบื้องหลัง
และบทรายการวิทยุครับ
การถ่ายภาพนิ่ง
ที่สำคัญเรายังมีห้องปฏิบัติการที่จำลองเหมือนของจริง
เรามีห้องปฏิบัติการภาพนิ่งที่ไว้ถ่ายภาพนิ่งและไว้ตัดต่อครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของห้องสื่อสารมวลชนครับ สุดท้ายนี้นะครับผม การได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง มันทำให้เราได้ค้นพบตัวเองครับ และนี่คือสื่อสารมวลชน Mass Communication